มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศแล้วนะคะ รายชื่อจังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนถล่ม 24 เมษายน 2567 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วยนะคะ ขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึง อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชน ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยทำให้ภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝุ่นละอองนะคะระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางจะมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างสูงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงค่ะ และการระบายอากาศบริเวณดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีมากนัก พยากรณ์อากาศนะคะ ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 37-43 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-42 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 39-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 35-41 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 28-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ